กลับมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูคำตอบครับว่าเอ๊ะน้องอิมปี้ทำอะไรถึงเรียกว่าขนทรายเข้าวัดพวกนายไม่ว่าน้องอิมปี้จะทำอะไรพวกนายต้องตามติดอย่าให้คลาดสายตาไม่ว่าจะเป็นกินข้าวดื่มน้ำอาบน้ำถูบ้านซักผ้าล้างจานแปรงฟันเข้าห้องน้ำโอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นดังนั้นอีกภารกิจหนึ่งของพวกนายก็คือจะต้องพาเจ้าเรนเจอร์ฟ้าไปรักษาให้หายดี รับทราบแบบนี้ครับตอนนี้แหละครับน้องๆถึงเวลาแล้วละครับที่น้องๆจะต้องไปชมการ์ตูนเรื่องนี้กันครับรับรองครับว่าตื่นตาตื่นใจสนุกสนานกันอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับการ์ตูนเรื่องนี้ครับน้องอิมปี้อาสาจักรยานกู้ชีพ
การ์ตูนเรื่องนี้ดัดแปลงจากเรื่องจริง อิมปี้เด็กน้อยที่โตมาพร้อมกับพลังสุดวิเศษ พลังแห่งการรักษาและเยียวยา แต่พลังที่ยิ่งใหญ่นี้มันก็ย่อมมีขีดจำกัดในตัวของมันเองเช่นกัน น้องอิมปี้จะเหนื่อยหอบทุกครั้งที่ใช้พลังวิเศษนี้มากจนเกินไป
ตอนเด็กๆน้องอิ่มเป็นโรคหอบค่ะ เพราะว่าน้องอิ่มนี่เกิดก่อนกำหนด
ก็มันรักษาด้วยยา หลายๆระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนสูงคุณหมอก็เป็นห่วงก็เลยขอคุณหมอว่า น้องจะออกกำลังกายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุณหมอก็บอกว่าลองดูแล้วกันนะครับก็ให้ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ
เขาเคยทดลองวิ่ง เขาจะรู้สึกตัวว่าเขาไปต่อไม่ไหว เขาชอบการปั่นจักรยานมากกว่าค่ะ
จนกระทั่งน้องอิมปี้ได้รับจักรยานคู่ใจเข้ามาในชีวิต จักรยานที่แฝงไปด้วยพลังงานความดีและเป็นพลังงานที่ช่วยเติมพลังให้กับน้องอิมปี้ ว่ากันว่าคนที่มีพลังความดีอย่างแท้จริงเท่านั้นถึงจะขี่จักรยานคันนี้และใช้งานมันได้อย่างเต็มพลัง ทำให้เวลาส่วนใหญ่น้องอิมปี้จะใช้ชีวิตและเติบโตอยู่บนจักรยานคันนี้ตลอด กระทั่งวันหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตที่น้องอิมปี้ไม่เคยรู้ก็ได้เกิดขึ้น น้องอิมปี้ประสานสองมือเข้าด้วยกันและนำมันมาวางไว้บริเวณขาเหนือบาดแผล ทันใดนั้นเอง ที่มือของน้องอิมปี้ก็มีแสงสว่างสว่างออกมาไม่นานบาดแผลก็ค่อยๆรักษาตัวเองและหายกลับมาเป็นปกติในที่สุด สุดยอดไปเลย
นิยามของเขาอะ คือมีจักรยานคันนี้แล้วก็มีกระเป๋ายาแล้วก็ออกไปช่วยเหลือผู้อื่นเขาเลยเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคุณหมอ
ก็ไปออกกำลังกายแล้วเขาก็ไปเจอคนแบบจักรยานล้มเขาก็อยากช่วยก็เริ่ม แจกพลาสเตอร์ทำแผลเช็ดแอลกอฮอล์ให้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งตรงนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นเขามันเหมือนเป็นความฝันที่เขาได้ทำการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
ด้วยความตื่นเต้นในพลังอันสุดวิเศษที่มี ทำให้น้องอิมปี้ใช้พลังนั้นช่วยเหลือเพื่อนๆจากบาดแผลต่างๆอิมปี้พร้อมที่จะช่วยเพื่อนทุกๆคนจนอิมปี้กลายเป็นที่รักของเพื่อนๆภายในโรงเรียน และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เห็นภาพภาพหนึ่งที่กำลังฉายอยู่ในจอทีวี ภาพภาพนั้นเป็นภาพของหน่วยจักรยานพิทักษ์ชีวิตหน่วยที่เต็มไปด้วยคนธรรมดาที่ไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆแต่มีจิตใจที่พร้อมจะพิทักษ์คนที่เดือดร้อนให้พ้นจากอันตราย ทันทีที่เห็นภาพนั้นน้องอิมปี้ก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาทันที น้องอิมปี้ไม่รอช้าพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขอเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยจักรยานพิทักษ์ชีวิตให้ได้
พี่เปานี่เป็นจักรยานวชิระกู้ชีพคันที่1ค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ติดจักรยานเขาเกิดแบบอยากได้ขึ้นมาทันทีบอกว่าคุณพ่ออิมปี้อยากทำแบบนี้อ่ะ
เขาไปเจอคลิปของคุณปาวด้วยครับก็เหมือนเป็นไอดอลครับให้เขา คิดอยากจะทำในส่วนนี้มากขึ้น
และด้วยความมุ่งมั่นจริงจังและตั้งใจผสมผสานรวมเข้ากับพลังความดีที่อยู่ในตัว ทำให้อิมปี้ได้เข้าร่วมหน่วยจักรยานพิทักษ์ชีวิตได้ในที่สุด และการได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในหน่วยจักรยานพิทักษ์ชีวิตในครั้งนี้เป็นพลังหลักที่ทำให้อาการเหนื่อยหอบของน้องอิมปี้ดีขึ้นทันตาเห็น ทางด้านของขบวนการไทยรัฐเรนเจอร์ก็ดูเหมือนจะโชคดีเพราะในที่สุดพวกเขาก็ตามหาน้องอิมปี้เจอจนได้ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วมีหรือที่หน่วยจักรยานพิทักษ์ชีวิตอย่างน้องอิมปี้จะไม่ช่วยเหลือ แต่ทว่า พื้นที่ตรงนี้มันมีพลังการรักษาอยู่ไม่เพียงพอ ถ้าจะช่วยเรนเจอร์พวกเราต้องเดินทางไปยังดินแดนที่ห่างออกไปอีก 20 กิโลเมตร ไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นจะมีพลังเพียงพอในการรักษาบาดแผลที่ร้ายแรงขนาดนี้
ไม่ได้การละไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าน้องอิมปี้จะสามารถช่วยรักษาเรนเจอร์ฟ้าได้หรือเปล่าทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิส่งกระแสจิตไปช่วยเหล่าไทยรัฐเรนเจอร์ก็แล้วกันนะครับน้องๆพร้อมนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วนั่งสมาธิเลย
เมื่อทั้งสี่ได้เดินทางมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ น้องอิมปี้ก็ร่ายพลัง และในที่สุดน้องอิมปี้ก็ได้รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีใช้รักษาเรนเจอร์ฟ้าเป็นอันสำเร็จ ไม่พอแค่นั้นพลังที่ได้จากน้องอิมปี้ยังส่งผลให้เรนเจอร์ฟ้าพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนเป็นสีชมพูที่ดูสดใสขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เรียกได้ว่าหากไม่ได้พลังจากน้องอิมปี้แล้วล่ะก็มีหวังขบวนการไทยรัฐเรนเจอร์แย่แน่ๆเลย เยี่ยมมาก
ฮะ เอ้า พวกนาย ทำไมพวกนายกลับมาสองคนแล้วอยู่ในสภาพแบบนี้ เรนเจอร์ฟ้าไปไหนอะ ฮะ ฮะ หรือว่า ไม่นะ เรนเจอร์ฟ้า ไม่จริงใช่ไหมอะ เรนเจอร์ฟ้า พวกเราจะรักนายตลอดไป ฮะ เฮ้ย แสงอะไรอะโอ้โห แสบตามากเลยอะเฮ้ย ฮะ เรนเจอร์ชมพู โอ้นายเรนเจอร์ฟ้าไม่สินายคือเรนเจอร์ชมพูโอ้ นี่แปลว่าน้องอิมปี้ทำให้ร่างกายของนายเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนจากเรนเจอร์ฟ้าเป็นเรนเจอร์ชมพูด้วย <laughs> เอาละครับน้องๆทีนี้นะครับเหล่าไทยรัฐเรนเจอร์ก็จะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมไม่มีใครจะสามารถมาเป็นอุปสรรคไม่มีใครจะมาทำลายพวกเราได้แม้แต่จอมมารโจ <laughs> เดี๋ยวมาสนุกกันช่วงหน้าครับในรายการไทยรัฐเรนเจอร์